สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้คุณครูชมพู่
ครูนายครับ
จะมาสอนผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะทำกิจกรรมการเคลื่อนไหวเพื่อการศึกษา โดยการเคลื่อนไหวตามสระนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย
สระอา สระเอ สระอี สระโอ แล้วก็สระอูครับ
พูดพร้อมกันอีกรอบนะคะ R A E O U ต่อไปช่วยกันออกเสียง และเคลื่อนไหวโดยใช้แขนนะคะ พร้อมนะคะ R A E O U ต่อไปเคลื่อนไหวโดยการใช้การออกเสียง แขน แล้วก็ขาพร้อมกันนะคะ พร้อมค่ะ R A E O U ทำใหม่อีกรอบนึงนะคะ พร้อมค่ะ R A E O U ค่ะ ครูชมพู่และครูนายก็อยากฝากผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนำไปปฏิบัติด้วยนะคะ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ